สวัสดีครับ วันนี้พามาดูวิธีเปลี่ยนลูกยางดึงกระดาษนะครับ ของ printer Brother นะครับ L2370 นะครับผม เนี่ยนะครับ หน้าตา ประมาณนี้นะครับ วิธีเปลี่ยนลูกยางดึงกระดาษนะครับผม อาการเครื่องไม่ดึงกระดาษนะครับผมดึงกระดาษไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พามาดูวิธีเปลี่ยนง่ายๆนะครับผม ไปดูกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราถอดถาดกระดาษออกมานะครับ ตอนนี้คลิป นี้นะครับจะสอนเปลี่ยนทั้งลูกยางแยกกระดาษ ทั้งลูกยางดึงกระดาษเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราไปดูวิธีเปลี่ยนลูกยางแยกกระดาษก่อนนะครับ นี่นะครับ ยางตัวนี้จะทำหน้าที่แยกกระดาษให้กระดาษขึ้นทีละแผ่นนะครับ ก็คือยางตัวนี้นะครับ ถ้ามันเสื่อมสภาพนะครับ เวลาเครื่องดึงกระดาษนะครับ กระดาษมันจะขึ้นไปพร้อมกัน 2-3 แผ่นนะครับ มันจะขึ้นไปพร้อมกัน 2-3 แผ่นเลยนะครับ เวลา ถ้าเครื่องมันถ้า ยางมันเสื่อมสภาพนะครับ มันจะดึงขึ้นไป3แผ่น2แผ่น หรือมากกว่านั้นนะครับผม วิธีเปลี่ยนนะครับ ก็ให้เราใช้ไขควงแบนนะครับ สะกิดล็อกเดือยนะครับ ซ้ายขวานะครับ สะกิดล็อกเดือยฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ครับ นี่ครับสะกิดให้มันหลุดออกมาแบบนี้นะครับ มันก็จะ ถอดออกได้ง่ายๆนะครับ นี่ นะครับก็จะถอดออกได้ง่ายแบบนี้เลยนะครับ พอเราสะกิดล็อกเดือยซ้ายขวานะครับ เวลาเราซื้อมาเราจะได้เป็นชุดแบบนี้นะครับ ที่ร้านมีนะครับ สอบถามได้นะครับ เราก็เอาตัวใหม่สมมติตัวนี้ตัวใหม่นะครับ ใส่สปริงเข้าไปนะครับ เสียบสปริงให้ตรงล็อกนะครับ เสียบสปริงให้ตรงล็อกนะครับ แล้วก็ เสียบ มันจะมีนะครับ มันจะมีล็อกเดือยข้างล่างด้วยนะครับ นี่เห็นไหม ซ้ายขวานะครับ เสียบสปริงให้ตรงล็อก แล้วก็เสียบล็อกเดือยด้านล่าง ให้ลงนะครับ ให้ลงล็อก นะครับ พอเราเสียบข้างล่างลงแล้วมันจะอยู่แบบนี้เลยครับ ทีนี้เราก็ใส่ตัว ล็อกข้างบนเข้าไป นะครับ ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่ให้ตรงนะครับ ล็อกข้างบนนะครับ ใส่ให้ตรงรูมันนะครับ มันจะมีรูของมันอยู่ นี่ ครับผมพอเราถ้าเราใส่ถูกนะครับ มันก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับ เด้งนะครับ เด้งขึ้นเด้งลงนะครับ เวลาเรากดนะครับ นี่ครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวลูกยางแยกกระดาษนะครับ ต่อไปเป็นลูกยางดึงกระดาษนะครับผม หงายเครื่องขึ้นนะครับ ลูกยางดึงกระดาษ ถอดเปลี่ยนง่ายๆนะครับ ตัวนี้ให้เราปลดล็อกเดือยตัวนี้นะครับปลดออกนะครับนี่ครับล็อกเดือยมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็สไลด์ออกไปฝั่งขวานะครับนี่ครับ ก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ ก็สไลด์ออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ ลูกยางดึงกระดาษนะครับ กรณีดึงกระดาษไม่ขึ้นนะครับ ยางเสื่อมสภาพนะครับ ก็ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ก็ได้มาชุดนี้เลยนะครับ เวลาใส่นะครับ ดูที่แกนนะครับ มันจะมีมุมเล็กๆนะครับ แกนของลูกยางดึงกระดาษนะครับ มันจะมีมุมเล็กๆนะครับ นะครับ เล็กๆเป็นแกน เป็นเดือยเล็กๆนะครับ เป็นมุมเล็กๆเสียบเข้าไปให้ตรงนะครับ ถ้าเราเสียบไม่ตรงมันจะไม่เข้านะครับ เสียบแกนให้เข้าไปให้ตรงนะครับเนี่ยครับ พอเราเสียบให้ตรงปั๊บนะครับ มันจะเสียบเข้าได้ง่ายนะครับ พอแกนตรงนะครับ พอเสียบเข้าแล้วนะครับ เราก็ฝั่งซ้ายเราก็สไลด์เข้าแบบนี้เลยนะครับ แล้วด้านล่างเราก็เอาล็อกเดือยเสียบเข้าไปที่รูนี่นะครับ แบบนี้นะครับง่ายนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ง่ายมากนะครับ ลูกยางหนึ่งกระดาษนะครับ วิธีใส่นะครับ สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ ซื้อมาเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ เปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับ ลูกยางหนึ่งกระดาษรุ่นนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอะไรก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ